สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนาจากเพจที่ดินสวยเจ็ดแปดเก้า พามาชมที่ดินที่โครงการกรรณสูตรริเวอร์วิว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ กับที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปด ตารางวาค่ะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถติดต่อตามเบอร์โทรหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดที่ดินแปลงใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ หนูนาขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ